ครับ ขอโทษที่ให้รอนะครับ อืม เออคือ ครั้งแรกของคุณโฮชิโนะอย่างนั้นสินะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เองพอจะเข้าใจแล้ว คงจะมาที่นี่โดยยังไม่ปรึกษาใครเลยอย่างนั้นสินะเนี่ย คุณคือผู้ปกครองหรือเปล่าครับ เออก่อนนะครับ ถ้าตามเอกสารก็คงใช่แหละฮะเธอมาจากสถานสงเคราะห์เด็กนะครับ จะเรียกผู้ปกครองที่แท้จริงมันก็ หรือว่าเรียกคนค้ำประกันดีอะ อย่างนี้นี่เอง อายุสิบหกปี มาจากสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนเคยได้ยินมาจากไหนมาก่อนแฮะ เหมือนกับว่า เดี๋ยว เดี๋ยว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 ตัวจริงเหรอเนี่ย เหมือนกันเปียบเลย ไม่มีทางที่แฟนคลับตัวพ่ออย่างฉันจะมองผิดไปแน่ๆ เฮ้ยไอตัวจริงน่ารักสุดๆไปเลยอะ สักที่ไหนล่ะไฟ
ฮะ เงอ
ไอดอลที่ฉันโอชิท้องอย่างนั้นเหรอเนี่ย จะช็อกเกินไปจะอยากจะอ้วกแล้วอ่ะ ช่วงจ๊วบจ๊าบนำเมะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จ๊อบจะมานำเสนอเรื่อง oshinoko เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ แต่คราวนี้น่ะพี่จ๊อบจะบรรยายความรู้สึกตอนที่ได้ดูตอนที่หนึ่งขอบอกเลยนะ พี่จ๊อบน่ะชอบเรื่องนี้มากเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังนะ เริ่มเรื่องด้วยโกโร่นายแพทย์หนุ่มที่ชื่นชอบไอดอลและก็กำลังเป็นแฟนคลับไอดอลชื่อดังอย่างโฮชิโนะไอ จนอยู่มาวันหนึ่งโกโร่ก็ได้รู้ว่าโฮชิโนะไอคนนั้นน่ะได้ท้องแล้ว และโกโร่เองก็ได้เป็นคนทำคลอดซะด้วย แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อโกโร่ได้เห็นโฮชิโนะไอนั้นน่ะถูกสะกดรอยตามอยู่ ด้วยความที่ไม่อยากให้ความลับนี้แตกขึ้นมา จึงได้ไล่ตามคนคนนั้นไป แต่ก็ถูกคนคนนั้นทำร้ายถึงขนาดเสียชีวิตเลย แต่ว่าเขากลับได้เกิดมาเพราะความทรงจำเดิมในฐานะลูกแฝดของโฮชิโนะไอ และก็มีชื่อว่าอความารีน แล้วก็ยังมีแฝดสาวของเขาชื่อรูบี้ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่กลับชาติมาเกิดพร้อมกับความทรงจำเดิมเหมือนกัน แต่ว่าทั้งคู่นั้นต่างก็ไม่รู้ว่าใครกลับชาติมาเกิด แต่ที่สำคัญกว่าเรื่องนั้นก็คือ พวกเขาต้องเผชิญหน้าในโลกวงการบันเทิง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่พวกเขาตั้งไว้ จะเป็นอย่างไรก็มาตามดูได้เลย ส่วนความรู้สึกตอนที่ดูเรื่องนี้นะ บอกเลยว่าพี่จ๊อบชอบมากไม่ว่าจะเป็น art ของตัวละคร character ของตัวโฮชิโนะแล้วก็ character ของพระเอก แล้วก็ ความจริงแล้วอะ พี่โจ๊บเป็นติ่งนักพากย์เขามาก ตั้งแต่เกมและ ตามมาตั้งแต่ Genshin Impact แต่ความจริงก็ตามมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าชอบตัวนี้เป็นพิเศษไง พี่โจ๊บชอบมากตอนที่เห็นเขาพากย์ตัวนี้ และยิ่งดูตอนจบของตอนที่หนึ่งแล้วแบบ เขาสื่ออารมณ์ตัวละครออกมาได้ดีอ่ะ คือมันอินไปกับเขา มัน มันประทับใจมาก พี่โจ๊บอยากดูตอนต่อไปเร็วๆ สุดๆ ถึงขนาดแบบ เอ่อ อะไรนะ ซื้อมังงะออนไลน์มาเพื่อที่จะอ่าน แต่ไม่กล้าอ่าน อยากดูอนิเมะก่อนแล้วค่อยอ่าน เออ แล้วก็ลูกๆของโฮชิโนะไอที่เป็นพระเอกกับนางเอกต่อจากเนี้ย น่ารักมาก ได้แม่มาเต็มๆยกเว้นสีผม อ่า แต่ก็ครบรสมากตั้งแค่ตอนหนึ่งก็ครบรสแล้ว แต่ว่าอาจจะยาวไปสักหน่อยสำหรับคนที่ดูอนิเมะ ยี่สิบสี่ นาทีมาตลอดนะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมุกเรื่องความตลก แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความอินกับเนื้อเรื่องมากกว่า มีความเศร้านิดหน่อย อ่า แต่ว่าสำหรับหลายๆคนแล้วอาจจะแบบรู้สึกเศร้ามากเลยก็จริง แต่ว่าสำหรับพี่โจแบบมันเศร้าแบบพอดี อ่า สำหรับตอนเนี้ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูอ่ะ พี่โจ๊บแนะนำเลยว่าไปดูเลย สนุกนะ แต่ว่าก็เอาจริงๆแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะนะ แต่สำหรับพี่โจ๊บคือพี่โจ๊บชอบมากแล้วแบบอินอ่ะ อินไปกับเนื้อเรื่อง และยิ่งแบบตอนแรกเห็นธีมชื่อเรื่องมาเป็นแบบนี้ แต่บอกเลยว่ามีจุดพีคแน่นอน ไม่ใช่แค่ชื่อเรื่อง แต่เนื้อเรื่อง สาเหตุที่ที่หลายๆอย่างมันเป็นอย่างนี้มันน่าสนใจมาก หลายๆคนอาจจะแบบ เอ้ย มันอาจจะธรรมดาก็ได้ แต่ว่าสำหรับพี่โจ๊บคือพี่โจ๊บไม่ค่อยเห็นเรื่องแนวนี้เท่าไหร่ เลยคิดว่าเรื่องนี้แหละ เด็ดสำหรับพี่โจ๊บใช่แล้ว แล้วพอพี่โจ๊บดูตอนหนึ่งจบนะ ก็ไปซื้อมังงะอีบุ๊กมาอ่านเลย ตอนที่หนึ่ง แต่ว่าแต่ตอนที่สองความจริงตอนนี้ดูแอนิเมชันตอนที่สองไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้อ่าน ไม่กล้าอ่าน เพราะว่าแบบกลัวกลัวติดและอยากอ่านต่อ พอรู้ว่าพอรู้ตัวว่าซื้อมาหลายเล่ม ไม่กล้าอ่าน กลัวแบบอ่านแล้วมันนำอนิเมะแล้วแบบมันไม่รู้สึกถึงแบบ first impression อะไรทำนองนั้น แล้วแบบตอนที่อ่านลายเส้นตอนเล่มแรก คือในมังงะกับอนิเมะแทบจะเป๊ะมาก คือคืออนิเมะเอามาตีความดีมาก อันนี้พี่โจ๊บชอบมาก และยิ่งการแบบวาดดวงตา ก็คือถ้าเป็นในเกมที่นักพากย์โฮชิโนไอได้ไปพากย์ในเกม Genshin Impact ก่อนหน้า คือตาของตัวละครก็เป็นเอกลักษณ์ พอมาเรื่องนี้ ตาตัวละครของเรื่องนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน ซึ่งเด่นจากตัวละครอื่นมาก ซึ่งแต่ว่าน่ารักดี อ่าสำหรับพี่โจพี่โจชอบมาก ถ้าความจริงก็ไม่ได้อวยเรื่องนี้นะ แต่ที่พูดมาก็ดูเหมือนอวยแล้วแหละ <laughs> น่าจะอวยแหละ เออ เอาเอาเป็นว่าอวย อ่า อิน บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ดูไปตามกันได้ มีให้ดูฟรี ตามแอปถูกลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ไม่ใต้ description หรือไม่ก็เอ่อแปะว่ามีแอปไหนบ้างที่สามารถดูฟรีได้อะไรทำนองนั้นสำหรับตอนนี้บรรยายเรื่องตอนที่หนึ่งจบแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจอีกจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ จะพยายามไม่สปอยนะ เพราะจริงๆแล้วอยากให้ไปสัมผัสเองมากกว่า ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะ บ๊ายบาย แล้วก็ทำไมเสียงต้นคลิปกับกลางคลิปไม่เหมือนกัน ผมบอกเลยว่าผมใช้เสียงผมเองขอบคุณมากครับ